ขั้นตอนการตีเส้นแข่งหรือการทำแนวเขตทะเลชายฝั่งใน SAMYUNG NAVIS ห้าพันหนึ่ง นะครับ ปุ่มแรกที่ต้องควรรู้คือปุ่มกากบาท สอง ปุ่มย่อขยาย สาม ปุ่มบังคับทิศทาง สี่ ปุ่มสั่งทำทั้งลงจุด mark และลบจุด mark ในปุ่มเดียวกัน ตีเส้นแข่งกันนะครับ เริ่มต้นเรากดปุ่มกากบาทนะครับ แล้วก็เลื่อนไปยังจุดที่เราจะตีเส้นแข่งนะครับ เมื่อได้จุดแล้วนะครับ เราก็จะมากดตรงปุ่มคำว่าสั่งทำนะครับ กดเสร็จเราก็เลื่อนไปครับว่าเราจะไปไว้ที่จุดไหนนะครับ แล้วกดสั่งทำครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับ ได้จุดที่เราจะต้องการแล้วกดสั่งทำครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ ได้จุดที่เราจะทำการลงจุดนะครับ ก็กดสั่งทำครับ กรณีลบก็เช่นกันนะครับ เราจะใช้ปุ่มเดียวกันนะครับ เวลาลบเราจะกดปุ่มสั่งทำนะครับ ตรงจุดที่เรา mark ไว้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนนะครับ ไปลบจุดที่เราลงจุดวง mark ไว้นะครับ แล้วเราก็กดสั่งทำครับ เพื่อลบจุดนะครับ แล้วเราก็เลื่อนไปครับ แล้วกดสั่งทำเพื่อลบจุดนะครับ จากจะเสร็จแล้วแล้วกดกากบาทออกนะครับ